เรื่อง การประสูติ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้ ข้าพระองค์ได้ฟังมาแต่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อานนท์ หญิงอื่นๆย่อมนั่งคลอดบ้างนอนคลอดบ้าง ส่วนมารดาแห่งโพธิสัตว์หาเป็นอย่างนั้นไม่ มารดาแห่งโพธิสัตว์ย่อมยืนคลอดโพธิสัตว์ดังนี้ อานนท์ ในการใดโพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา ในการนั้น เทวดาทั้งหลายย่อมเข้ารับก่อน ส่วนมนุษย์ทั้งหลายย่อมเข้ารับต่อภายหลังดังนี้ อานนท์ ในการใดโพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา ยังไม่ทันถึงแผ่นดิน เทพบุตรทั้งสี่ย่อมรับ เอามาวางตรงหน้าแห่งมารดาทูลว่าแม่เจ้า จงพอพระทัยเถิด บุตรอันมีศักดาใหญ่ของแม่เจ้าเกิดแล้วดังนี้ อานนท์ ในการใดโพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา ในการนั้น อานนท์ในการใดโพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา เป็นผู้สะอาดหมดจดมาทีเดียว ไม่เปื้อนด้วยเมือก ไม่เปื้อนด้วยเสมหะ ไม่เปื้อนด้วยเลือดไม่เปื้อนด้วยหนองไม่เปื้อนด้วยของไม่สะอาดอย่างใดอย่างใด เป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดหมดจดมาทีเดียว เหมือนอย่างว่าแก้วมณีที่วางอยู่บนผ้าเนื้อเกลี้ยง อันมาแต่แคว้นกาสี แก้วก็ไม่เปื้อนผ้า ผ้าก็ไม่เปื้อนแก้วเพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า มันเป็นของสะอาดทั้งสองอย่าง ฉันใดก็ฉัน ที่โพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา เป็นผู้สะอาดหมดจดมาทีเดียว ไม่เปื้อนด้วยเมือก ไม่เปื้อนด้วยเสมหะ ไม่เปื้อนด้วยเลือด ไม่เปื้อนด้วยหนอง ไม่เปื้อนด้วยของไม่สะอาดอย่างใดอย่างใด เป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดหมดจดมาทีเดียว อานนท์ ในการใดโพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดาในการนั้นท่อทานแห่งน้ำสองท่อปรากฏจากอากาศ เย็นท่อหนึ่งร้อนท่อหนึ่ง อันเขาใช้ในกิจอันเนื่องด้วยน้ำแก่โพธิสัตว์และแก่มารดา อานนท์ โพธิสัตว์ผู้คลอดแล้วอย่างนี้ เหยียบพื้นดินด้วยขวาเท้าสม่ำเสมอ มีพระพักตร์ทางทิศเหนือก้าวไปเจ็ดก้าว มีฉัตรสีขาวกั้นอยู่ณเบื้องบน ย่อมเหลียวดูทิศทั้งหลายและกล่าวอาสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศแห่งโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐสุดแห่งโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้พบใหม่ต่อไปย่อมไม่มีดังนี้